ที่นี่มีศาลาปฏิบัติธรรมไม้สักทองใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ถ้ามีธรรมะ มีศรัทธา ปาฏิหาริย์จึงเกิด ความสำเร็จและสมปรารถนา จะตามมาเป็นลำดับ วัดป่าวังน้ำเย็นตั้งอยู่ที่ตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองสารคาม จังหวัดมหาสารคามครับ ที่นี่มีศาลาปฏิบัติธรรมไม้สักทองใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ สร้างโดยพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย ท่านเจ้าวาดที่นี่ครับ จุดเริ่มต้นของการก่อสร้างวัดป่าวังน้ำเย็นแห่งนี้นั้นเริ่มขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระอาจารย์สุริยันได้ดำริที่จะสร้างวัด ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคอีสานครับ เลยทำให้ญาติโยมชาวมหาสารคามต่างก็มีความเลื่อมใสศรัทธาและร่วมกันบริจาคที่ดินบริเวณที่ตั้งของวัดป่าวังน้ำเย็นแห่งนี้ครับ ปัจจุบันวัดป่าวังน้ำเย็นมีเนื้อที่กว่า สามสิบ ไร่ ให้พระอาจารย์สุริยันสร้างวัดขึ้นมาและพัฒนาที่ดินที่รกร้าง เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนจนวัดกลายเป็นวัดที่มีความสง่างามและได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นวัดที่ถูกต้องเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไฮไลท์ที่โดดเด่นของวัดป่าวังน้ำเย็นคือเจดีย์ศรีมหาสารคาม องค์ใหญ่สีทองอร่ามนั่นเองครับ สามารถมองเห็นสวยงามเด่นมาแต่ไกล ด้านหน้าเจดีย์มีรูปปั้นพญานาคที่โดดเด่นสง่างามมากครับ ศาลาการเปรียญไม้ขนาดใหญ่ที่สุดในไทย โดยใช้เสาไม้ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ต้นในการก่อสร้างด้วยครับ ด้วยบารมีของพระอาจารย์สุริยัน ปัจจุบันมีท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานที่ด้านหน้าทางเข้าก่อนถึงศาลาหลังใหญ่ ศาลาทั้งหลังสร้างจากไม้เนื้อแข็งประกอบด้วยไม้แดง ไม้ประดู่ ตกแต่งด้วยไม้สักทองมีมูลค่ากว่า แปดสิบ ล้านบาทครับ นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปทรงเครื่องที่สร้างจากทองคำบริสุทธิ์ สาม องค์ ซึ่งทางวัดจะนำออกมาแห่รอบเมืองในงานกฐินเป็นประจำทุกปีเลยครับ และภายในยังประดิษฐานพระพุทธรูปปรางนาคปรกองค์เล็ก ประดิษฐานเรียงรายอยู่รอบ และยังมีพระพุทธรูปปางนาคปรกไม้องค์ใหญ่งดงามตระการตาอย่างยิ่งครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ชั้นบน มีการจัดสร้างเทพทันใจที่ชาวบ้านต่างมากราบไหว้ขอพรกัน ทำให้ปัจจุบันวัดแห่งนี้มีบรรยากาศโดยรวมดีมากครับ สงบ ร่มรื่น ร่มเย็น จึงมีนักท่องเที่ยวต่างมากราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่อย่างไม่ขาดสาย จนกลายเป็นจุดหมายที่สายบุญต้องห้ามพลาดของจังหวัดมหาสารคามเลยครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพาไปชมที่ที่สวยงามแบบนี้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ความผิดพลาดไม่ได้น่ากลัว แต่สิ่งที่น่ากลัวคือไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดพลาด และสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือ ผิดพลาดแล้วไม่ยอมแก้ไข